สีจิ้นผิงต่อสายทรัมป์เคาะดีลการค้าถั่วเหลือง 20 ล้านตัน พร้อมคุยปูติน รับตรุษจีนตอกย้ำพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีน สนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ โดยระบุว่าตลอดปีที่ผ่านมา ทั้งสองฝ่ายยังคงมีการสื่อสารกันอย่างใกล้ชิด และพร้อมร่วมมือกันนำพานาวาขนาดยักษ์ แห่งความสัมพันธ์จีนสหรัฐ ให้ฝ่าคลื่นลมในปีใหม่ไปอย่างมั่นคง ประธานาธิบดีสีเน้นย้ำว่าจีนและสหรัฐ ควรเข้าหากันด้วยท่าทีแห่งความเสมอภาค ความเคารพซึ่งกันและกัน และผลประโยชน์ร่วมกัน พร้อมเรียกร้องให้เพิ่มการเจรจา การสื่อสาร และการบริหารจัดการความเห็นต่างอย่างเหมาะสม เพื่อสะสมความไว้วางใจระหว่างกัน ด้านประธานาธิบดีทรัมป์เผยผ่านทรูธโซเชียลว่าการสนทนาเป็นไปอย่างยาวนานและครอบคลุมหลายประเด็นสำคัญทั้งการค้ากองทัพไต้หวันสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนสถานการณ์อิหร่านรวมถึงแผนการเดินทางเยือนจีนในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งเขาระบุว่าตั้งตารอเป็นอย่างยิ่ง ในด้านเศรษฐกิจและการค้าจีน พิจารณาเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ โดยเฉพาะถั่วเหลือง 20 ล้านตันในฤดูกาลปัจจุบัน และให้คำมั่นสัญญาว่าจะเพิ่มเป็น 25 ล้านตันในฤดูกาลถัดไป รวมถึงการซื้อน้ำมันและก๊าซจากสหรัฐ การส่งมอบเครื่องยนต์ เครื่องบิน และความร่วมมือด้านการค้าอื่นๆ ซึ่งทรัมป์ระบุว่าการหารือทั้งหมดเป็นไปในทิศทางที่ดี ประธานาธิบดีทรัมป์ย้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีน รวมถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวกับประธานาธิบดีสีอยู่ในระดับที่ดีมาก และเชื่อว่าจะเป็นผลลัพธ์เชิงบวกอย่างยิ่งเป็นรูปธรรมในช่วง 3 ปีข้างหน้า ในวันเดียวกันประธานาธิบดีสีได้สนทนาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซีย โดยทั้งสองฝ่ายอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีน และย้ำความพร้อมในการเดินหน้าความสัมพันธ์ทวิภาคีสู่ระยะใหม่ ประธานาธิบดีสีระบุว่า ความสัมพันธ์จีนรัสเซียได้รับการยกระดับอย่างต่อเนื่องจากการพบปะกันหลายครั้งในปีที่ผ่านมา พร้อมเดินหน้าเพิ่มการแลกเปลี่ยนระดับสูง เสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การค้าการศึกษาและวัฒนธรรม รวมถึงการประสานงานเชิงยุทธศาสตร์ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ผันผวน ด้านประธานาธิบดีปูตินแสดงความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ต่อความสัมพันธ์จีน และยืนยันว่ารัสเซียพร้อมประสานงานกับจีนอย่างใกล้ชิดบนเวทีพหุภาคี เช่นสหประชาชาติ องค์การร่วมมือเซี่ยงไฮ้และกลุ่มบริกส์ รวมถึงสนับสนุนจีนในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเอเปกที่เมืองเซินเจิ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ มาตามนัดเห็นข่าวนี้ก็เข้าใจถึงสัจธรรม คือโลกถ้าอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ก็คงไม่เกิดปัญหาใด ๆ จึงนำมาเสิร์ฟข่าวร้อนๆให้ท่านผู้ชมฟังค่ะ